ไม่เป็นไรค่ะ เย้ วันนี้เรามาเจอกับลอตเต้นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับน้อง Care Bear 3 ตัว
สามตัว
น่ารักมากเหมือนเป็นลูกๆเลย ลูกสุดท้ายนะครับ
เหนื่อยไหมคะ
ตอนแรกเหนื่อย ยิ้มให้หน่อยดิ หายเหนื่อยแล้ว เช้าเพิ่งเล่นมุกกับพี่เขาไป
มุกอะไรคะ
โดนสเปรย์ฉีดใส่หน้าเลย
มีมุกอะไรให้อีกสักหนึ่งมุกไหมคะ แต่ถ้ามุกทหารไม่เอานะ
โอเค ชื่อจริงชื่อว่าอะไรนะ
ขวัญชนกค่ะ
ขอบคุณแล้วนามสกุลนะ
โสภาคยังค่ะ
ชื่อเล่นกับชื่อจริงใช้ได้ละเป็นนามสกุลใช้ของเขาดีกว่า
นี่อ่ะคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。
เป็นยังไงล่ะ
ก็ได้เหนือนามสกุล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อลอตเต้ครับผมก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงแผ่นดินไหวยังคงไม่ไหวไปก็ ฝากด้วยครับ เดี๋ยว MV จะปล่อยประมาณวันศุกร์นี้
17วันศุกร์
17 นี้นะครับ ก็ฝากด้วย
เดี๋ยวไปตัดให้
17 นะครับ ฝากเพลงด้วยแล้วก็
เดี๋ยวไปตัดให้
ฝากซีรีส์ด้วยครับ มันกำลังจะ
เรื่องอะไร
on แล้ว Put Your Head on My Shoulder ครับ
ช่องไหนครับ
ช่อง VTV ครับฝากด้วย
โอเคครับ บ๊ายบาย